สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมผม Besperz นะทุกตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battle Cat กันนะครับโดยวันนี้ผมพามารู้จักกับแมวที่ชื่อว่ากาจิกาจินะผมแผนกวิจัยและพัฒนากองทัพแมวนะผมได้โคลนอาวุธยอดโบราณ ซึ่งก็คือทานุกิน่ารักนะผมที่สามารถทนไฟได้โอ้เขาว่าทำไมเผาเพื่อนนะครับผมอย่างนี้นี่เองนะฮะซึ่งอาจจะลดทอนการโจมตีของศัตรูสำหรับเอเลี่ยนกับเทพได้นะผมซึ่งโจมตีเป็นพื้นที่นะครับซึ่งผมก็ปลดร่างที่สองแล้วผมกลายเป็นหน่วยดับเพลิงทางกาจิยามะโอ้โหแม่งไอ้อ่านคนยากหลังจากได้เข้าตรงวิญญาณโบราณนะผมกาจิเลยดึงดูดความร้อนทั้งหมดนะผมได้ดูดซับกลายเป็นการจู่โจมที่หนักหน่วงนะฮะลดทอนการโจมตีของเทพและเอเลี่ยนได้เหมือนเดิมโจมตีเป็นพื้นที่นะครับตัวก็ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะร่างแรกผมเคยโชว์ไปแล้วนะผมว่ามาตีเร็วขนาดไหนนะฮะส่วนร่างที่สองนะผมตีช้ามากๆนะผมซึ่งก็ไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะเออแต่ความเร็วในการตีมันช้ามากๆนะผมเท่าที่ผมไปลองเล่นมานะครับซึ่งเราจะไปในด่านเบอร์มิวด้ากันนะผมเป็นด่านที่ผมติดอยู่ของ Into the Future บทที่หนึ่งนะผมสู่อนาคตบทที่หนึ่งนั่นเองนะฮะผมติดอยู่ด่านนี้นะผมผมไม่สามารถไปต่อได้เนื่องจากว่าเอเลี่ยนมันหนักหน่วงมากๆสำหรับด่านนี้นะครับแล้วสมบัติผมแบบว่าไปเก็บยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมจะฝืนดูนะผมผมผมเพิ่งไปเก็บเขาเรียกว่าสมบัติที่ตีเอเลี่ยนแรงขึ้นมานะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่สมบัติทองอะเนาะ โดยแมวที่ผมจะเอาไปก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเป็นตัวล็อกตีนสองตัวเหมือนเดิมนะผมแล้วก็ตัวที่สามนะผมเป็นแมวกิจกรรมนะครับคุวากาตาราชันนะครับผมซึ่งไอตัวนี้จะเก่งกับเอเลี่ยนนะผมแล้วก็ตัวรอยนะครับแล้วก็กาจิกาจีนะครับผมซึ่งที่ก็อ่ารีวิวไปแล้วนะผมมีลดการโจมตีของเอเลี่ยนนะฮะกับเทพนะครับผมแล้วก็วาคิลลี่นะครับผมเออประมาณนี้เนาะแถวล่างยังเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับมาเปิด speed นะผมเปิดแม็กเปิดสมบัติด้วยนะผมหวังว่ารอบเดียวจะผ่านนะฮะแล้วก็เปิด sniper ไปเลยนะผมเราใส่เต็มกับครั้งนี้นะครับกดไปจึงค่อนข้างใส่เต็มแบบนี้ไม่แพ้นะไม่ได้แล้วนะผมส่งตัวรับตีไปก่อนนะฮะโอเคเปิบเปิบเปิบรอรอรออย่าไปตีป้อมเขานะผมเพราะว่าถ้าตีป้อมเขาคือมันจะระเบิดตัวโหดออกมาทันทีอย่าพึ่งนะอย่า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 แทงสองตัวอย่าพึ่งนะอย่าเออโอเคโอเคโอเครอตังก่อนรอตังก่อนอ่าฮะอ่าฮะก็จิก็จิไป เออบุกเลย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 เปิบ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 บุกเลยมา นี่นะผมชมหน้าตาของตัวละครที่เราต้องเจอนะผมเป็นปูฮิปโปแล้วก็อ่าตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรตายไปวะ กะจิกะจิตายไปแล้วเหรอฮิปหายโอ้โหตายโคตรไวเลยโอ้โหเวรกรรมเวรกรรมเปิบเปิบเปิบส่งเทรันทูล่าไปนะผมเทรันทูล่าได้เปรียบกับเอเลี่ยนนะผมส่งไปส่งไอ้นี่ไปด้วยส่งไปส่งไป ส่งไปให้หมดนะผมพยายามส่งตัวที่เก่งกับเอเลี่ยนไปส่งบาฮามุดออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววว่าจะชนะ โอ้โหใส่สุดมาขนาดนี้ไม่ชนะไม่ได้อะไรแล้วโอเคส่งไป ส่งไป โอเค เปิ๊บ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 กระจิกกระจิออกมาอือหือวิ่งมาแล้ว ปรับจบเอ๊ะ <laughs> ตอนตอนผมนอกรอบผมแพ้ไปทั้งสองสามรอบทุกคนมาต่อกันที่ด่านกิจกรรมกันดีกว่าผมตื่นตอนเที่ยงวันนะผมผมอ่านอยู่ตอนเที่ยงพอดีนะกดไปเลยนะผมเนื่องจากช่วงนี้หิวเพชรนะฮะเออเฮ้ยอย่าเพิ่งตีบ้านอย่าเพิ่งตีบ้าน ตรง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 ไปหมด ฮะไม่เป็นไรนะผมมันเปลือง อี เอ็กซ์ พี เรามาเล่นด่านธรรมดากันดีกว่านะฮะเออวันนี้เรามาพูดถึงกะจิกะจีนะผมเราจะส่งกะ ชิบหาย ผมไม่ได้เอาตัวตีเหล็กมาเลยออกทันปะวะโอ้โหหน้าส่งเทรันทูล่าไปมากๆแต่ผมจะไม่ส่งไปนะผม โอเคนะผมจะไม่ส่งเทรันทูล่าไปนะผมจะฝืนส่งกะจิกะจีออกไปแล้วก็แพ้แล้วผมแล้วค่อยบ่นทีหลังนะฮะเป็นไงแผนการของผม กะจิกะจีของเราออกมาแล้วนะผมวิ่งมาปึ๊บยืนค่อนข้างห่างแต่ปับ นี่นะโอนดีเป็นเขาเรียกว่าตีเป็นพื้นที่ด้วยนะผมแล้วก็ลดพลังโจมตีตัวเอเลี่ยนด้วยนะนี่ไงเห็นไหมตีเบาลงนะผมแล้วก็ส่งเทรันทูล่าออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะตายเอากะจิกะจีของเราค่อนข้างกากนะไอ้ค่อนข้างเปาะนะผมพูดค่อนข้างกากนี่คือเสียเสียหมาหมดเลยกะจิกะจีกู ปาบ เรียบร้อยโอ้โหเด้งไปละโดนตีทีเดียวเด้งไปเลยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เรียบร้อยกะจิกะจีตีสองทีแตกนะผมเรียบร้อยชิบหายแล้วกะจิกะจีผม ทำไมมันเปาะจังวะ สงสัยเพราะผมอัพเลเวลสิบแล้วผมไม่ได้อัพถึงเลเวลยี่สิบนะฮะเออ จบไปแล้วนะผมสามพันห้าคะแนนได้รับ อี พี มาห้าหมื่นสองนะผมได้โอ้โหได้สมบัติด้วยดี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 โอ้โหทวีปลอยโอ้ my god จัดทีมหมาเนื่องจากคาดว่าด่านนี้น่าจะเจอตัวลอยเยอะนะผมผมก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาใส่นะผมแมวนักตกปลานะฮะเออเพื่อจะแบบว่าเจอตัวลอยเยอะอะไรทำนองนี้นะผมจะได้เอามา knockback ตัวตกปลานะครับผมไม่ใช่ knockback ตัวตกปลาหรือ knockback ตัวลอยนะผมจะดูซิว่าเขาจะระเบิดตัวอะไรมา ชิบหายละโอเคโอเคโอเค ฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะผมเหมือนเขาจะไม่ตีป้อมก็ไม่ระเบิดใช่ไหมโอเคงั้นผมไปส่งตัวอะไรออกไปแล้วรอฟาร์มตังนะผมรอตังมานะครับ เออโอ้ชิบหายละโอ้โหเป็นเป็นตัวเทวดานะผมมันชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วกูก็นึกว่าจะเจอตัวลอย ทวีปลอยไม่ใช่เหรอด่านไม่ใช่ทวีปลอยไม่ใช่เหรอตอนนี้นะผมทีผมไม่มีตัวอะไรเก่งกับตัวเทพเลยผมนอกจากกะจิกะจีนะฮะแต่ผมจะไม่ตกกะจิกะจีนะผมไม่งั้นแพ้แน่ๆผมขอส่งบูอายก่อนละกันนะผมตัวตัวไปรับตีก่อนบูอายบอกว่าบูอายไว้ดราก้อนออกมาโอเคโอเค โอเคนะผม หวังว่าจะ easy นะด่านนี้ใช้ เอ็กซ์ พี ไม่ใช่ใช้ เอ็กซ์ พี เดี๋ยวใช้แค่นี้ค่อนข้างเยอะนะทุกคน อ๋อมาอุ้ยแต่กระจายจีวิ่งไวอยู่นะ ด่านนี้ใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะผมพลังงานค่อนข้างเยอะนะผมเยอะกว่าด่านอื่นเลยนะใช้เจ็ดสิบห้าเลยนะผมโอเคตีป้อมเขาเรียบร้อยดูสิเขาจะระเบิดตัวอะไรออกมา เอเรียนโผล่มาแล้วปับไม่มีตัวอะไรนี่หว่าโอ้ โอ้ด่านกระจอกนะครับผม โอ้ตกใจเฉยๆนะผมโอ้โหโปแบบเอาเอาฮิปโปเทพออกมาให้ตกใจเล่นๆนะผมไม่มีอะไรระเบิดออกมานะฮะ มีแมวน้ำเอเลี่ยนนะผมแมวดำน้ำเอเลี่ยนนะฮะเออก็ไม่คะน้าหมูกรอบหรอกนะผมเนื่องจากว่าเราตีป้อมเขาอยู่นะ เออป้อมเขาแตกแน่ๆนะผมถ้าเขาไม่ระเบิดตัวอะไรออกมานะ โอ้เช็ดหมูป่าเอเลี่ยนนะครับผม เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราค่อนข้าง ทีมเราค่อนข้างฟูอยู่แล้วตอนนี้ฮึบ ส่งไอ้กีฬาไป เอาไป feed หมูป่านะผมให้เทรันทูล่าของเราได้ยิงนะฮะ เออ เออ โอเค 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 โอ้ easy นะผม ถึงแบบว่าเราจะจัดทีมมาไม่ถูกแต่เราก็น่าจะชนะได้นะผมท่าโคตรเท่เลยเมื่อกี้หมาดูนะผมกาจิกาจิของเราดูปึ๊บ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 โอ้โหวิ่งโคตรไวแซงทางโค้งนะผมวิ่งไวมากนะสำหรับกาจิของเรียนของเราโอ้โหแล้วก็ตายไปเรียบร้อยสำหรับหมูป่าเอเลี่ยนนะฮะ แหมไม่ได้โฟกัสกันเลยทีเดียวเชียวนะผมเพราะรู้ว่าจะชนะนะฮะ จบแล้วเรียบร้อย easy นะผม easy กว่าด่านไอ้นั้นอีกนะหรือเพราะผมไปเก็บสมบัติที่ตีเอเลี่ยนแรงขึ้นมาก็ไม่รู้นะผมเออเพราะผมว่าเห็นไม่ผ่านสักทีผมก็เลยไปเก็บสมบัติตีเอเลี่ยนแรงขึ้นมานะฮะจบไปแล้วนะผมได้ อี เอ็กซ์ พี มาห้าหมื่นสาม คะแนนสองพันสามนะผมใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ โอ้ด่านสุดท้ายดวงจันทร์เนื่องด้วยผมค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมค่อนข้างเชื่อใจในทีมเมื่อกี้นะผมผมจะมาลองด่านดวงจันทร์ครั้งสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปกันนะฮะสักรอบหนึ่งนะผมถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเล่นไม่ผ่านเขาไปต่อคลิปหน้าสำหรับด่านดวงจันทร์ของ Into the Future หนึ่งนะฮะแต่บอกว่าจะผ่านไปในรอบเดียวนะ เปิด sniper ไปเลยนะผมเพื่อความหมั่นไส้นะฮะโอเคนะผมหวังว่ารอบเดียวจะผ่านกดไปมาแล้วกับด่านดวงจันทร์โอ้เขาระเบิดมาเลยเหรอโอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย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 พวกกระตาไปแล้วก็ส่งตัวรับตีไปส่งตัวรับตีไปให้เทรันทูล่าได้ยิงนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวเทรันทูล่าเราตายโอเคส่งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่งอุปกรณ์กระตาไป โอเค โอเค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  โอ้ยบอสมาไวแบบนี้มีแววว่าจะชนะภายในรอบเดียวปะเนี่ยปาปาปาเป็นไงอวยตัวเองไว้ก่อนนะผมส่งเอาสกาออกมา เพิ่ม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  ปับโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังยื้อได้อยู่นะผมเขายังดันเรามาไม่ได้ผมว่าบอสดันเรามาไม่ได้นะผม ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงถึงผมจะฆ่าเขาไม่ตายนะผมถึงเขาจะตีแรงแค่ไหนแต่เขาดันเรามาไม่ได้นะผมส่งตัวเราตีไปเรื่อยๆนะผมเอากีฬาเอากีฬากีฬากีฬาเอากีฬามาแล้วโอเคโอเคโอเคเรายังมี sniper ช่วย knockback อยู่นะผม เออถึงเราจะตีเขาตายแต่เราก็ดันเขากลับไปไม่ได้เลยผม ตายละอะไรที่พูดไปเมื่อต้นต้นเกมนี่คือโดนโดนสวนกลับมาเรียบร้อยนะผม ดันเขาไปไม่ได้นะฮะเออกะจิกะจินี่คือไม่ต้องส่งไปเลยนะผมเปลืองตังค์นะฮะตอนนี้ชิบหายละส่งคุกก็ตามไปด้วยคุกก็ตามไปรับตีน เออ ไม่เป็นไรอุ้ยเลเพิ่ง knockback กันเลค่อนข้างถึกเลยนะ เออ เออเออเออทาราทูล่าไป ฮึบ ชิบหายแล้วเลกูตายโอ้ความจังไรมาถึงแล้วทุกคนความจังไรมาถึงแล้วทาราทูล่าติดขี้เยอะๆเอออากิระตายอากิระโคตรกากเลยแต่ผมเอาเลยว่าติดเข้าใจได้อยู่โอ้ยื้อนานมากๆยื้อนานจนเมื่อยแล้วเนี่ย จะตีบอสเขาได้เปล่าวะ มันจะตีบอสเขาไม่ได้สักทีเลยนะ เออแต่หมีมันตายไปแล้วไม่เป็นไรหรอก เราจะยื้อ loop เดิมไปเรื่อยๆนะผม เราเล่น loop เดิมไปเรื่อยๆนะผมรอเนี่ยเนี่ยเทรันทูล่ามัน cooldown ไวอยู่นะกว่าจะตายนะผมเออ โคตรดีเลยนะเทรันทูล่าเนี่ยตีบอสเขาโดนแล้วแต่ไม่โดนสาบเว้ย บอสเขาไม่โดนสาบหรือผมตีเขาไม่โดนวะหุ้ยบอสเขา knockback แล้วเรียบร้อย โอเคโอเคมีหวังชนะละ ฮึบฮึบโอ้โหมันมามันมาลูปเดิมเหมือนกันว่ะไอชิบหายเอ้ย ฮึบฮึบฮึบ ชิบหายแล้วหมูเอเลี่ยนมา โอ้ my god เออ knockback แล้ว knockback แล้วเขา knockback แล้วเออ โอ้โหเทรันทูล่าขี้เยอะๆขี้เยอะๆลูกเออนั่นแหละ ฮึบฮึบเออ knockback เข้าไปโอ้โหเทรันทูล่าโคตรเก่งเลยไม่รู้จะอวยยังไงแล้วกู เรียบร้อยครับผมหมูเขาตายแล้วแล้วกูกดเอาตังค์ทำไมเนี่ยชิบหายเออหวังว่าจะไม่มีหมูอีกตัวนะหาย เออหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเดือดออกมาแล้วนะคงจะยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะผม
A few moments later.
ตัวตึงผมไปหมดแล้วนะผมยื้อเหมือนเดิม เล่นเยอะเหมือนเดิม โอเค ชิบหายหมีมา โอ้ my god
Five minutes later.
เออตายสักทีไม่ไม่ไม่โอ้โหกว่าจะตายนะผมหมีโอเคโอเค ชิบหายแล้วอู้ตายแล้วกูกูจะเล่นยังไงให้จบวะเนี่ย กูจะจบชาติไหนเนี่ย อ้าวโอ้โหแพ้โอ้โหนี่ไงตูสโลมาพอดี อ่าไม่นะโอ้โหบอสเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าเปลืองแต่คงต้องขอลอง <laughs> โคตรเปลืองเลยแต่กูไม่สน <laughs> กูไม่สนแล้วจังหวะนี้ กูต้องชนะโหมดนี้โอเคผมเล่นไปนานมากๆแล้วทุกคนผมไม่รู้ว่านานขนาดไหนทุกคนน่าจะเห็นนะผมทูสโลเนี่ย เรียบร้อยตายไปแล้วกับบอสนะผม สุดยอดยิ่งนี่โอจะเริ่มจะลองไปเปิดเปิดเปิดตรงไปให้หมดทุกตัวตรงไปโอ้ยจบสักที รอบทีบ้าเขาแตกนะครับผมตอนนี้ จบไปแล้วนะผมด้วยความทุลักทุเลคะแนนศูนย์โอ้โหได้ยิงพีห้าหมื่นสี่นะผมโอเคก็ตกลงไป <laughs> อ่าจบสักทีนะผมกับ Bin to the Future บทที่หนึ่งนะฮะเรียบร้อยไปแล้วนะผมด้วยความทุลักทุเลเป็นอย่างมากนะฮะมากถึงมากที่สุดนะผมแล้วในเรื่องกูข้ามไม่ได้เหรอ The end thank you for playing นะผมจบรากับโหมดอ่าเขาเรียกว่านะ Into the Future นะครับผม <laughs> เรียบร้อยโบนัสเคลียร์ครบนะผม combo แมวได้ปลดล็อกแล้วไปที่เมนูรายการ combo โอเคบทใหม่ของมหากาพย์สู่อนาคตอยู่ที่นี่แล้ว โอเคนะผมมีบทใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็แมวแมวห้วงอวกาศเปิดให้เล่นนะผมอะไรก็ไม่รู้บทต่อมาได้ตัวอะไรไม่รู้ละอ๋อบทต่อมาได้ร่างจริงของแมววาเคลลี่นะฮะ โอ้โหไปเอาละในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมลากันไปด้วย Uber Rare โอเค Uber Rare ไม่ใช่ดิตัวเพชรน้ำของเรานะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ เอ่อถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ